พี่ตั้มบอกว่าให้กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนพวงมาลัยอ่ามันดูเข้าท่าดีนะ ดูสมเหตุสมผลดูเป็นหลักเป็นเกณฑ์ดี แต่ก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่าไม่รู้ว่า position ในการนั่งไม่เท่ากัน แขนขายาวไม่เท่ากัน การปรับเบาะการปรับเอนเบาะนะครับต่างๆ ก็ไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้น position ในการกะระยะก็อาจจะมีเหลื่อมล้ำไม่เท่ากันบ้างนะครับ แต่เราจะเช็คยังไงล่ะนะครับ สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการกะระยะนะครับว่าตอนเราเลี้ยวกระจกมองข้างนี่แหละครับมีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า position ของเรานั่งไม่เท่ากัน เราจะมีวิธีการกะระยะยังไง เราจะมีวิธีการเช็คยังไงว่า ถ้าเลี้ยวแบบพี่ตั้ม มันจะผ่านหรือไม่ผ่านอ่าเพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามีวิธีเช็คเช็คยังไงนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับอ่ากดแล้วใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้ว ไปดูกันเลยครับ นะครับ เพื่อนๆเป็นกังวลกันมากครับว่าเวลาเลี้ยวเลี้ยวไม่พ้นสักทีคิดว่ามันพ้นแต่ก็ไม่มั่นใจนะครับ พอมาดูที่พี่ตั้มบอกว่าให้กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนพวงมาลัยอ่ามันดูเข้าท่าดีนะ ดูสมเหตุสมผลดูเป็นหลักเป็นเกณฑ์ดี ลองนำไปปฏิบัติดูก็เข้าใจอ่าลองทำดู แต่ก็ยังไม่มั่นใจ เพราะว่าไม่รู้ว่าระยะห่างจากรถเราเนี่ยมันห่างมากน้อยแค่ไหนต้องกะระยะยังไงอ่านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะ เพราะว่าเพื่อนๆ position ในการนั่งไม่เท่ากัน แขนขายาวไม่เท่ากัน การปรับเบาะการปรับเอนเบาะนะครับต่างๆ ก็ไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้น position ในการกะระยะก็อาจจะมีเหลื่อมล้ำไม่เท่ากันบ้างนะครับ แต่เราจะเช็คยังไงล่ะนะครับ ว่าเราเลี้ยวแล้วพ้นรถเราเลี้ยวแล้วผ่าน โดยที่ด้านข้างไม่ไปครูดนะครับ อย่างนี้ครับนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับลองขับรถมาปุ๊บนะครับเพื่อนๆดูกระจกมองข้างใช่ไหมครับ กระจกมองข้างเลยนะครับ เลยแล้วหมุนพวงมาลัยใช่ไหมครับอ่าหมุนพวงมาลัยนะครับพอหมุนเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่า ปล่อยปละละเลยนะครับ ให้ดูกระจกมองข้างครับนะครับ ดูกระจกมองข้างว่าจังหวะที่เราดูเมื่อกี้นะครับ แล้วเราดูว่าระหว่างตัวถังรถเรากับฟุตบาทมีระยะห่างไหมถ้ามีปุ๊บแสดงว่าอ่า ระยะนี้ได้ ระยะนี้ผ่านเราก็จำไว้ครับนะครับอ่าดูอีกทีสินะครับกระจกมองข้างเลยเสา position นี้แหละอ่าตำแหน่งนี้ปุ๊บเราหมุนพวงมาลัยครับหมุนพวงมาลัยนะครับ แล้วเราก็ดูครับดูกระจกมองข้างดูซิอ่าดูซิแล้วก็อย่าขับผ่านไปเฉยๆนะครับ ดูด้วยครับ ดูว่ากระจกมองข้างนะครับ ดูว่าด้านข้างของเรากับขอบรถนะครับ กับขอบของฟุตบาทมีระยะห่างเท่ากันไหมนะถ้ามีระยะห่างปุ๊บเราคืนพวงมาลัยดูซิเราคืนพวงมาลัยดู แล้วมันเข้าไปเบียดไหมถ้ามันไม่เบียดแสดงว่าอ่าจังหวะนี้ได้นะนะครับระยะห่างประมาณนี้ได้ เราสามารถเลี้ยวพวงมาลัยตอนนี้ได้อ่าดังนั้นนะครับเมื่อเพื่อนๆลองดูแล้วนะครับเพื่อนๆมั่นใจแล้วนะครับ ก็ลอง test อีกสักรอบสองรอบนะครับ ลองดูนะครับ เรามา test กันอีกทีหนึ่งสิว่าผ่านไหมนะครับ ดูกระจกมองข้างนะ ดูกระจกมองข้าง พอกระจกมองข้างผ่านนะครับ เลยมาอ่ะเลยมาประมาณนี้แล้วลองหมุนพวงมาลัยดูซินะครับ ลองหมุนพวงมาลัยดูนะครับ แล้วเช็คดูซิว่าระหว่างรถเรากับฟุตบาทมีระยะห่างเท่าไหร่นะครับ เราก็มองไปครับ มองดูดีๆครับนะครับ มองดูนะครับ อ่ามีระยะห่างอยู่ มีระยะห่างอยู่ แสดงว่าเราเลี้ยวพ้นแน่นอนนะครับอ่าเราก็จำไว้นะว่าเมื่อถึงจุดจุดนี้เราก็หักพวงมาลัย ให้กระจกมองข้างเลยไปสักหน่อยนึงอ่าถ้ากระจกมองข้างเลยไปสักหน่อยนึงแล้วเราหมุนพวงมาลัยมันก็พ้นนี่นา เราก็จำไว้ครับว่ามันเลยไปประมาณไหน เลยไปประมาณเท่าไหร่นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับขับรถไปได้เริ่มคล่องแล้วนะครับ ทีนี้เพื่อนๆไม่ต้องมาหันมามองกระจกมองข้างแล้วนะนะครับ ไม่ต้องมาดูภาพสะท้อนว่าเราขนานกับฟุตบาทไหมไม่ต้องครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ มั่นใจแล้วว่าอ่ากระจกมองข้างนี้นะ มันเลยฟุตบาทแล้วเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยมันพ้นแน่นอนนะครับ เพื่อนๆก็หมุนไปได้เลยนะครับ พอหมุนปุ๊บนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมานั่งสนใจแล้วว่ามันพ้นหรือไม่พ้น เพราะมันพ้นมาแล้วนะครับ เรามั่นใจว่ามันพ้นแล้วนะครับเนี่ยไม่ต้องมองเลยครับ เรารู้ว่ามันพ้นครับอ่านี่แหละครับ เวลาเพื่อนๆเช็คนะครับ เช็คว่าเราจะพ้นหรือไม่พ้น เราจะครูดหรือไม่ครูดนะครับ เราเช็คได้แบบนี้เลยครับนะครับ โดยการดูกระจกมองข้างนั่นเองนะครับ ดูว่าเราไปเบียดฟุตบาทไหม ครั้งแรกเราเช็คนะครับ เราเช็คช้าๆครับนะครับ เช็คช้าๆขับช้าๆก่อน ถ้าเราเช็คดูแล้วนะครับ มั่นใจแล้วว่าอ่ามันผ่านมันพ้นไปได้ ครั้งต่อไปเราก็มั่นใจได้เลยนะอ่าวิธีการกะระยะนะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพราะเพราะว่าครั้งแรกเราทำเราทำช้าๆแล้วเราก็ดูว่าระยะห่างมันประมาณนี้มันพ้นนะครับ พอระยะพอเราฝึกสักสองรอบสามรอบเรามั่นใจแล้วว่ามันประมาณนี้เราก็จะทำได้นะอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าด้านหน้ามีรถเข็นอยู่นะครับ ถ้าเราใช้กระจกมองข้างเลยรถเข็น มันจะพ้นไหมอ่านะครับ ดูครับ เราก็ให้กระจกมองข้างเลยรถเข็นอ่าเลยรถเข็นแล้วหมุนครับหมุนพวงมาลัยนะนะครับ ดูดูดูซิว่าทฤษฎีนี้มันใช้ได้ผลจริงไหมว่าพี่ตั้มโมอ่าเห็นไหมครับ มีระยะห่างระหว่างรถเรากับรถเข็นนะครับอ่าถ้ากระจกมองข้างเลยรถเข็น นะครับ แล้วเราหมุนพวงมาลัย อ่ามันพ้นแสดงว่าทฤษฎีนี้ใช้ได้ผล ดังนั้นคราวหน้านะครับ เราขับรถมานะครับ เราก็ไม่ต้องมานั่งมองกระจกด้านหลังแล้ว เราแค่กะว่าให้กระจกมองข้างมันเลย แล้วเราก็หมุนนะครับ ด้านหน้าครับ ด้านหน้ามีรถเข็นเหมือนกัน เราลองใช้ทฤษฎีดูดูซินะครับ รถเข็นนะครับ ให้กระจกมองข้างเลยรถเข็นนะครับ เลยรถเข็นปุ๊บอ่าหมุนพวงมาลัยครับ หมุนพวงมาลัยนะครับ เพื่อนๆทำช้าๆนะ เวลาเช็คครั้งแรกนะครับปุ๊บนะครับดูครับอ่านะครับรถเข้าไปใกล้ไหมอ่าถ้าไม่เข้าถ้าไม่เข้าไปเบียดปุ๊บก็สบายใจได้เลย ระยะนี้เราเลี้ยวพ้นแน่นอนครับอ่านะครับ นี่แหละครับวิธีการเช็คว่าเราเลี้ยวกระจกมองข้างเนี่ยเลี้ยวพ้นเยอะมากน้อยแค่ไหนเราถึงหักพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นการเช็ค เพราะว่า position ในการนั่งแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ วิธีการหมุนพวงมาลัยก็ไม่เท่ากัน ดังนั้นฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ เวลาเลี้ยวนะครับ ก็ให้ดูดีๆครับ ดูก่อนนะครับ ดูก่อนว่า กระจกมองข้างเลยมากน้อยแค่ไหน ครั้งแรกอาจจะต้องทำช้าๆหน่อย แต่พอครั้งที่สองครั้งที่สามนี่เรามั่นใจแล้วว่าอ่ามันประมาณนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องดูแล้วนะครับ เราเลี้ยวไปได้เลยนะอ่าเดี๋ยวทีนี้เรามาเช็คดูอีกทีนึงครับว่าถ้านะครับ ถ้าเราหมุนพวงมาลัยเลยโดยที่เราไม่ต้องมอง นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมองนะครับ มันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงครับอ่าไปครับ ไปครับเลี้ยวเลยครับอ่าด้านหน้าทางขวามือมีรถเข็นใช่ไหมครับ มีรถเข็นนะนะครับ เราตรงไปก่อนครับนะครับ ดูก่อนครับนะครับ ให้กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ เลยแล้วหมุนครับอ่าหมุนไปเลยครับ โค้งไปโค้งไปครับ เห็นไหมครับว่า ระยะห่างนะครับ จากรถเรากับรถเข็นมีนะครับอ่าสบายใจได้เลย ระยะนี้ปลอดภัยเราเลี้ยวไม่ครูดไม่ชนแน่นอนนะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆลองทำสักครั้งสองครั้งแล้ว work มั่นใจได้เลยครับว่าครั้งต่อไปยังไงก็ผ่านครับ พอเราทำสักสองสามรอบสามสี่รอบนะครับห้ารอบหกรอบ เริ่มไปเรื่อยๆครับนะครับลองลองทำดูครับ พอเพื่อนๆทำได้ปุ๊บ มั่นใจปุ๊บทำบ่อยๆปุ๊บคราวต่อไปเพื่อนๆก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น เวลาเลี้ยวก็จะเลี้ยวได้ง่ายมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น ดังนั้นเมื่อเรามีความมั่นใจนะครับ เวลาที่เราขับรถนะครับ เราก็จะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทีนี้เวลาเลี้ยวเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าด้านข้างจะไปครูดนะครับ เพราะว่าเรารู้หลักแล้วว่าใช้กระจกมองข้างเลย เลยมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆต้องเช็คครั้งแรกก่อน ถ้าครั้งแรกเช็คแล้วผ่าน คราวต่อไปผ่านครับ แต่ถ้าเช็คแล้วไม่ผ่านเราก็เพิ่มระยะห่างนะครับ จากกระจกมองข้างนะครับ กับฟุตบาทกับเสาก็เพิ่มระยะขึ้นไปครับ เพิ่มระยะห่างขึ้นไปนะครับ พอเพิ่มระยะห่างขึ้นไปปุ๊บเราก็เช็คอีกทีหนึ่งถ้าผ่านปุ๊บเราก็จำไว้ว่าอ่าระยะห่างประมาณนี้นะครับ มันได้โอเคนะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมสรุปสั้นๆ ให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับว่าวิธีการเช็คเช็คยังไงนะนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับมือใหม่ที่ขับรถมาแล้ว position นั่งไม่เท่ากับผมรถความยาวก็ไม่เท่ากันเบาะนั่งปรับก็ไม่เท่ากันเอนเอียงก็ไม่เท่ากันนะครับ สูงต่ำก็ไม่เท่ากัน position พวงมาลัยยื่นออกมาก็ไม่เท่ากันอ่าวิธีการเช็คนะครับว่ารถเรานะครับ เลี้ยวแล้วพ้นเลี้ยวแล้วไม่พ้นนะครับ ด้วยการให้เรานะครับดูกระจกมองข้างนั่นเองนะครับ กระจกมองข้างเราเลี้ยวไปแล้ว เราก็ไม่ใช่ว่าเราก็เลี้ยวไปเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆเลี้ยวไปแล้วก็ดูกระจกมองข้าง กระจกที่มันสะท้อนนะครับ ด้านข้างนะครับ ดูว่าตัวถังรถเรากับด้านข้างเบียดเข้ามาหากันไหม ถ้ามีการเบียดเข้ามาแสดงว่าเราเลี้ยวเร็วเกินไป เราหมุนพวงมาลัยก่อนที่จะ ถึงกำหนดเวลาเลี้ยว ดังนั้นเพื่อนๆก็จำไว้ว่าถ้าพวงมาลัยถ้าเรานั่งหลังพวงมาลัยแล้วเราดูกระจกมองข้าง ทีนี้รถเรามันเริ่มเบียดเข้าเบียดเข้า เราก็จำไว้ว่าให้กระจกมองข้างเราเลยเยอะไปกว่านี้หน่อยอีกหน่อย แล้วเราค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆขับมาแล้วปุ๊บอ่าดูกระจกมองข้างเลยเหลี่ยมเลยมุมเลยเสาเลยฟุตบาทมาแล้วแล้วหมุนพวงมาลัยปุ๊บแล้วตาดูกระจกมองข้างตามไปด้วย พอดูเสร็จปุ๊บมันโค้งมีระยะห่างสม่ำเสมอโค้งไปปุ๊บเพื่อนๆก็จำไว้เลยว่าอ่าระยะประมาณนี้จำไว้นะว่าเรา ถึงจุดจุดนี้แล้วเราค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับเมื่อเพื่อนๆทำได้ปุ๊บนะครับรู้แล้วว่าห่างประมาณนี้กระจกมองข้างเลยมาประมาณนี้แล้วเราค่อยหมุนพวงมาลัยทีนี้ครั้งต่อไปเราก็ไม่จำเป็นต้องมองแล้วเพราะเรารู้แล้วว่ามันห่างแล้วประมาณนี้เราผ่านเราพ้นมาได้โดยที่ด้านข้างรถเราไม่ครูดนั่นเองนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะนะครับสรุปให้นะครับก็คือหลักๆให้เราเลี้ยวไปแล้วนะครับเมื่อเราเลี้ยวไปแล้วเราก็ดูกระจกมองข้างด้วยนะครับอ่าดูกระจกมองข้างที่มันสะท้อนออกมาว่าด้านข้างรถเรากับฟุตบาทที่เราเลี้ยวโค้งมาเนี่ยนะครับหมุนพวงมาลัยมาเนี่ย มันเบียดกันไหมถ้าไม่เบียดเราก็จำไปเลยว่าประมาณนี้แหละแล้วเราค่อยหมุนพวงมาลัยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการกะระยะนะครับใช้ทฤษฎีกระจกมองข้างเลยเหลี่ยมเลยเสาเลยมุมแล้วพ้นไม่พ้นเพราะว่า position แต่ละคนนั่งไม่เท่ากันผมก็ได้แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบแล้วนะครับเมื่อเพื่อนๆรู้แล้วว่า การเช็ค ว่ารถของเรา เลี้ยวประมาณนี้พ้นเลี้ยวประมาณนี้ไม่พ้นดังนั้นเมื่อเพื่อนๆเช็คแล้วรู้ระยะแล้วนะครับครั้งต่อไปเพื่อนๆไม่ต้องมาทำซ้ำอีกแล้วครับรู้จังหวะแล้วรู้มุมแล้วนะครับรู้ระยะแล้วเลี้ยวครั้งต่อไปง่ายๆเลยครับนะเลี้ยวผ่านปุ๊บครั้งต่อไปเพื่อนๆสบายใจได้เลยเลี้ยวได้เลยหักเลี้ยวได้เลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนงงสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆไปทำมาแล้วลองดูแล้วได้เรื่องยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากพูดคุยกันไปเจอกันใน Facebook Group นะครับส่วนลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับเพื่อนๆกดเข้ามาจอยกันได้เลยนะนะครับไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe ก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงล่ะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ